สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับ กับในช่วงของแรงศรัทธาของทางช่อง เฮงเฮงแสง channel มื้อนี้ก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอกัน มื้อนี้ก็ มีวัตถุมงคล ของแท้จากวัดมวลสารเก่าๆยุคต้นๆของ ประมาณ 2,500 บ่เกิน 05 แล้วครับ อันนี้ก็เป็นของหลวงปู่ทิมอิสริโก มีประวัติในการสร้างทุกรุ่น ของที่ว่าผมเอามานำเสนอให้เบิ่งมีประวัติการสร้างทุกรุ่นของ ทางวัด ว่าผมก็ได้ มาจาก ลูกศิษย์เอกของหลวงปู่ทิม ว่าเพิ่นที่ว่าผมก็ได้ตามหามาโดนแล้วครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ว่าผมได้พ้อท่านได้พบเจอ ผมก็เลยได้ขอแบ่งปันใน นำอาจารย์ อันนี้ก็จะเป็น อีก องค์หนึ่งของพิมพ์ของบล็อกไข่ผ่าซีก ขุนแผนไข่ผ่าซีกครับ อีก องค์หนึ่งแต่อันนี้ก็จะเป็นองค์น้อยกว่าวังหันเพราะว่าความหดของ มวลสารของเนื้อมันบ่คือกันแต่ละองค์อันนี้ก็สิเป็นองค์ สีทองเต็มองค์แล้วครับแต่ก็สิเป็น คราบมวลสารเก่าๆที่ทับถมกันไปเฮ็ดเถิดให้เป็นสีเขียว ด้านหลังก็สิสภาพแบบนี้พระบ่สวยแต่พระพุทธคุณของแท้ของแท้จากวัดแล้วก็ บ่ต้องห่วงหรอกครับว่า สวยบ่สวยคนสิบ่นิยมเล่นแต่ผมบ่ได้เป็นจั่งซั้นครับ แฮ่งเก่าแฮ่งของแท้เท่าใดผมแฮ่งมัก ผมเป็นคนจั่งซี้ ถ้าของแท้จากวัดนี่ ผมบ่ได้สนใจผม ก็พ้อของปลอมมาหลายก็ ของปลอมเราเช่าไปเสียเวลา เสียกำลังใจเสียแรงที่เราทุกคนอยากได้ของดีแล้วมาได้ของปลอมเบิดกำลังใจอะครับ ที่ว่าเรามาก็บ่มี พุทธคุณอิหยัง สู้เราเอาของเก่าแต่ของแท้จากหลวงปู่ที่เพิ่นสร้างมานี่ มาดีกว่า ถึงสิเป็นของบ่สวยงามแต่ก็ ภูมิใจเบิ่งจั่งใดก็มีความสุข นี่อันนี้ก็ สี ออกเกือบสีเขียวเต็มองค์แล้วครับ สวยงาม เรียบแต่อันนี้ก็สิน้อยกว่าจักหน่อย มวลสารนี่หดแต่ก็งามสวยงามมากๆเนี่ยขุนแผน อันนี้ผมก็ได้เก็บเอาเข้าไหแล้วครับนี่ครับผมก็พอมีไหมีนี่ไว้บ่ให้เสียอากาศร้อน อากาศร้อนให้เย็นไว้ดีก็สินี่ เดี๋ยวต่อไปผมก็เดี๋ยวสีผึ้งมาทาลงอีก ให้ผิวชุ่ม เสียอยู่ นี่ไปเพราะว่าผมก็พอมีสีผึ้งอยู่ครับสีผึ้งก็มีหลายอาจารย์มีหลายพระอาจารย์อยู่ วันนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แล้วครับผมขอฝากขอบคุณคนที่มาติดตาม ช่องน้อยๆอย่างผมนี่ก็ขอขอบคุณหลายๆ EP หน้าสิมีหยัง มาให้เบิ่งก็ขอฝากติดตามไปเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้ผมก็ขอจบไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ